สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดลวันพีช Scale WCF ครับ คลิปนี้มารีวิว เอ้ยไม่ใช่ คลิปนี้มา preview WCF One Piece Netflix Series Volume 1 นั่นเองครับเป็น Netflix Series นะ ก็คือเป็นชุดที่ภาคคนแสดง มาทำเป็นซีรีส์นะครับ ชุดนี้ก็ เป็น volume 1นะครับ มี 5 กล่องต่อเซตนะครับผม แล้วก็แต่ละตัวจะสวยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นลูฟี่ของเรานั่นเองครับลูฟี่นี่ก็จะเป็นหน้าตาจะไม่เหมือนลูฟี่ในการ์ตูนแล้วนะ มันจะอ้างอิงกับคนแสดงใน Netflix เลยนี่ครับนี่คือรูปที่คนแสดงนะ แล้วก็ตัว WCF ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยืนกอดอก <laughs> คล้ายๆกับ WCF One Piece Volume 1 เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็อารมณ์เดียวกัน แต่ว่าหน้าตา character ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนนักแสดงเลย นะครับ ใครที่เป็นสายซีรีส์สาย Netflix ที่ชอบ คนแสดงก็ควรจะมีไว้นะครับ ส่วนคนสายมังงะชอบไม่ชอบก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม นะครับ นี่ก็คือลูฟี่นะ ทำออกมาสเกลหน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนตัวละครคนแสดงนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม ใครที่เป็นสายซีรีส์ก็น่าจะชอบนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหมือนนะฮะ ตัวต่อไปครับก็คือนามินะครับ นามิตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคนแสดงเหมือนกัน ชุดเชิ้ตเนี่ย คล้ายกับมังงะเลยนะฮะ เรียกได้ว่า ถอดแบบมาเลยนะครับ แต่ว่าหน้าตาของนามิก็จะไปอ้างอิงกับคนแสดงเป็นแบบนี้ นี่คือคนแสดงนะนี่ก็คือตัว WCF ครับ แล้วก็ตัวตัดไปนะครับ นั่นก็คืออูซบ อูซบเนี่ย ผมว่าดูดีนะอูซบ ภาพคนแสดงครับ ผมว่าดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ดีนะครับ คือถ้าจะหาคนที่จมูกยาวเหมือนอูซบมาแสดงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วก็ทาง Netflix เขาก็ได้ปรับ character บางส่วนนะครับ แต่ว่ายังคงเป็นอูซบอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างผมว่าลงตัวนะอูซบตัวนี้ผมว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ WCF ก็ทำออกมาได้สวยด้วยนะครับ ดีด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยนะตัวนี้ผมว่าสวยครับ ไปที่ตัวถัดไปก็จะมาเป็นทางตัวร้ายกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือบากี้ บากี้ตัวนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะอ้างอิงกับตัวละครคนแสดงใช่ไหม แต่ว่า character มันเด่นนะ มันก็เลยทำให้มังงะกับคนแสดงแทบจะคล้ายๆกันเลยนะ <laughs> แทบจะคล้ายๆกันเลยบากี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะ น่าเก็บนะครับ น่าเก็บ มาตัวที่ตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คืออาลองนะครับ อาลองก็คือมนุษย์เงือกนะฮะ นี่ครับ อาลองตัวนี้เนี่ยก็อ้างอิงจากคนแสดงเหมือนเดิมนะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ มังงะพอสมควรนะครับ เพราะว่า จะพูดถึงก็คนแสดงกับการ์ตูนมันแฟนตาซีมากอ่ะมันยากที่จะทำให้เหมือนเป๊ะๆนะครับแต่โดยรวมเขาก็ ดีไซน์ออกมาให้คล้ายมากๆที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะครับณตอนนี้นะฮะและนี่ก็คือชุดของNetflix Series Volume 1 นะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้มีเปิด Pre-order กันบ้างแล้วนะครับจากตัวแทนจำหน่ายนะเท่าที่ผมเห็นราคาก็ปกตินะครับเรทประมาณเนี่ย 1,500อะไรประมาณนี้ 1,600 1,700อะไรประมาณนี้ 1,400 1,500 1,400ถึง 1,700นะครับประมาณนี้นะผมก็ไม่ราคาก็ไม่ตายตัวหรอกก็เคยเห็นประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นอ้างอิงว่าเป็นราคาที่ fix นะก็ลองไปดูแล้วกันว่าราคาประมาณเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แบบโดดสูงนะครับเหมือนพวกชุดพรีเมียมอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ คาดว่าจะวางจำหน่ายเนี่ยเดือนประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2024 นะครับ ก็ ของที่จะจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะแต่ว่ามาถึงไทยก็น่าจะขยับมาอีกสักเดือนหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดหรือว่าอันนี้ประเมินนะก็คงบวกลบ1เดือนนะ ยังไงก็ใครชอบสายนี้นะครับก็ลองไปดูครับสำหรับสายซีรีส์ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ